ตับหวาน พริกสดกลับลงไป กินกับผักดองนะคะ เข้ากัน แซ่บ สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินแซ่บๆ กับพวกเราสองแม่ลูกนะคะ วันนี้ธีมเสื้อเหลืองกันค่ะ นี่ หนูก็เสื้อเหลืองเหมือนแม่เลย ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวกับนี่ค่ะ ตับหวานค่ะ ตับหวานแซ่บๆ เลยจ้า ลาบตับนั่นเองนะจ้า กินกับข้าวเหนียว ปั่นคำใหญ่ๆ กินบ่ กินข้าวเหนียวไหมลูก กับผักดองพี่น้อง
อร่อย
มันกินอะไรครับ
แม่ดูสิ เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลย
เหมือนแฮมเบอร์เกอร์ ผักดอง
แม่ ตรงนี้กินไปแล้ว
ครับ มากินข้าวกับลูกชายค่ะ
แล้วก็มา
กินดีๆ ครับ นี่ อ้ำนะ อ้ำ กินให้พี่น้องดูแซ่บๆ
หนูกินเข้าไปแล้ว
อันนี้ ผักดอง
แล้วทำไมหนูเสียงแบบนี้
หนูเพิ่งตื่น อันนี้ผักดองฝรั่งพี่น้อง ผักดองเอสโตเนียสีม่วงๆ กะหล่ำดองนะคะ เขาจะหั่นเป็นฝอยๆ แบบนี้ สีน่าจะใส่เป็นสีบีทรูทนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ มีข้าวเหนียวด้วยนะ หนูกินข้าวเหนียวได้นะลูก
ไม่
ตับหวาน พริกสดกลับลงไป ผักหลายๆ ผักสลัดกินไหมลูก แซ่บมาก กินกับผักดองนะคะ เข้ากัน อันนี้กะหล่ำดองแบบไทยๆ แบบบ้านเฮานี่ครับ อันนี้กะหล่ำดองแบบเอสโตเนีย แซ่บ วันนี้ลูกชายไม่ไปโรงเรียน วันจันทร์
หนูเป็นไข้
อาหารอีสาน
แม่
ครับ
ขยับออกให้หนูรู้ไป ถ้าหนูกินเสร็จแล้วหนูจะเล่นเหรอแม่
ครับ
ให้หนูกินเสร็จกับแม่ถึงจะเล่นได้เหรอ
กินให้เสร็จก่อนค่อยไปเล่นครับ หนูก็กิน แม่ก็กินแซ่บ
แม่ทำไมตรงนี้กินแล้ว ดู
หนูกินกัดแล้ว เรียกขนมอะไรลูก ขนมอะไรไม่รู้
รู้จักแล้วเป็นขนมวุ้น
ผักพริกสด
หนูชอบกินขนมบิ๊ก หนูเขาเรียกว่าขนมบิ๊ก
น้องมาร์ตินกับแม็กกี้ กินแซ่บๆ
หนูตาโต
ตาโต ทำได้ดี ชอบมากเลยมาร์ติน ครับ สุดยอดไหม สุดยอด กินข้าวกับแม่กับลูกกันจ้า เผ็ดแล้วทุกคน กินลูกโดดเข้าไป พริกสด
แม่ดูหนูดูลึก
ครับ
ดูสิ ไอ เสียงรถ แม่ เสียงรถ
เสียงรถน้องมาร์ตินนะคะ เสียงรถบีบแตร
รถปี๊บปี๊บ แม่ดูมันกินไปแล้ว
ครับ ก็น้องกินไปแล้ว
อร่อย
อร่อยไหม สุดยอดมากเลย กินคำแซ่บๆ ครับ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง
ข้างในมันนุ่มตรงนี้
ข้างในมันนุ่ม ข้างนอกมันกรอบ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มหนาวแล้วนะคะ ใบไม้ร่วงเต็มถนนไปหมดเลย
ถ้าใบไม้ร่วงเช็ดต้นแล้วหิมะมันที่มา
ใบไม้ร่วงแล้วหิมะจะมา
พ่อหิมะพาไปภูเขาหิมะ เอาเลื่อนไปด้วย
อือหือ หนูชอบเล่นหิมะไหม ชอบไหมครับ
หนูชอบเป็นคนหนาว
หนูชอบเป็นคนหนาว
ไม่เป็นคนร้อน
เกิดอะไรขึ้นครับ มันแซ่บ มันแซ่บนะครับ แซ่บ กินข้าวกับแม่
ไม่เห็นหนูในกล้องไหม
เห็นครับ
หนูโยกไปโยกมา หนูดิกดุกดิกดุก
ดุกดิกเหมือนหมูเด้ง
ไม่ใช่ หนูดุกดิกดุก
ดุกดิกดุกดิก
แม่เห็นอาหารของหนูไหม
พูดเก่งมากน้องมาร์ติน แซ่บคัก
แต่ผ้ายังไม่แห้งเลยนะ
ครับ ผักดองอร่อยทุกคน เปรี้ยวพอดี แตงโดนน้ำส้มผัก
แม่ หนูหารถแรกอยู่ รถแรกของหนูไปไหน
หนูเอาวางไว้ไหน หาดูดีๆ ครับ อยู่ในกล่องหรือเปล่าลูก
ไม่
กินกับพริก เผ็ด มาละ ส้มผัก น้องก็กินน่าอร่อยจังเลย กินน่าอร่อยอะ
ว้าว
โอเคครับ เดี๋ยวหนูไปรอเล่นรอแม่นะ
เล่นตรงนี้ไหม
ได้ครับ
เสียงรถหนู
เสียงรถหนูนะครับ กวนแม่อีกแล้วทุกคน แม่กินข้าว เปิดรถกวนแม่
แม่กินข้าวหมดแล้ว แม่ชีเล่นของเล่นตรงนี้เหรอ
ครับ
โอเค ให้พี่น้องดูเล่น โอเคไหมแม่
ครับผม
หนูเต็มปาก หนูกินคำใหญ่ไปแล้ว
คำใหญ่เต็มปาก ต้องกินคำเล็กๆเหรอ
ไม่
ต้องกินคำแซ่บๆ
หนูชอบกินคำใหญ่เหมือนแม่
เออ แม่ชอบกินคำใหญ่ๆ เลย
หนูเห็นแม่กินคำใหญ่ หนูก็เลยกินคำใหญ่ด้วย
เห็นไหม ดูแม่กินผัก
หนูเห็นแม่กินคำใหญ่
ผักแซ่บ ค่ะ วันนี้พวกเราสองแม่ลูกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ